สวัสดีคนด้วยนะคะเป็นกลุ่ม AranyaIce นะคะกับเกม Minecraft นะคะใน map <laughs> ในเซิร์ฟนะคะเสกสินนั่นเองเขาเขาเรียกกันอย่างนี้ก็เลยเรียกตามเขาแล้วเอ้ย โอ้ย พยายามไม่ให้ลมเข้าไหม น่ารักไหมเพราะว่าก็คือตอนนั้นแหละแบบเอ้ยแบบโมโหไงโมโหแบบโคตรโมโหเลยหาตัวอะไรเข้าไม่ได้สักกะทีนะคะก็เลยเราแบบเราก็เลยพิมพ์นะคะไปที่ห้าร้อยนะคะเจอตัวน่ารักขนาดนี้ก็เลยลองมาดูปรากฏว่าไม่มีคนนะคะส่วนอ่า ท้ายๆเนี่ยจะไม่มีคนแล้วเอ้ยแบบเอ้ยไม่มีก็คือไม่มีเนาะก็กดคลิกขวานะคะเขาบอกคลิกขวานะคะก็จะมี เนี่ยสร้างมาสร้างมานะคะก็แล้วแต่คนจะเลือกนะคะเลือกอะไรเดีย คืออะไรวะ เราไปแบบ ขอแบบหลาย part เลยกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวกว่าจะเข้าเข้าเข้าไปแต่ประตูประตูประตู อะไรวะไปดูค่ะ เหมือนไปเหมือนไปโลกนรกเลยอะแปลกๆแหลมเวียนหัว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะ โอ้ยที่ขวาก็ได้วะ เนี่ยที่ขวา ไปที่ไหนอุ้ยที่ไหนอะคุณครับที่ไหนครับผม ไม่ไม่มีอะไรอะอุ้ย อุ้ย กลับมาค่ะอู้ มามามาเลยละ เดี๋ยวทิ้งไอพิวเขาละเฮ้ยเอ้ยอันนี้หนุกอะเดี๋ยวเดี๋ยว stop นะคะถ้าเล่นได้แล้วเดี๋ยวกลับมากันต่อนะคะ โอเคค่ะเริ่มกันแล้วนะคะเราอยู่ทีมสีแดงนะคะเห็นไหม <laughs> ทีมแดงนะคะเสื้อแดงโอเคค่ะวิธีการนะคะก็คือปลาปลาไปที่ศัตรูนะคะเดี๋ยวไปดูกันอุ้ยนี่ เอ้ยโอ้โห อาชุกจุกโจมตีนะคะ อุ้ยโอ้ โอ้ยโดนโดนโดนสีแดงอยู่โอ้ย โอ้ยยาก ยากยากเมื่อกี้ขนลุกเลย อุ้ย อุ้ยจบแล้วอะทำไมตอนแรกเราแบบเนียนๆนะคะเนียนๆเนียนๆเอ้ยจบแล้วอะเดี๋ยวกลับก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวไปที่อื่นกว่า อุ้ยเริ่มเกมไม่เอาเราไม่เริ่มเราจะออกจ้า ออกไงอ่ะ ออกแล้วก็นี่ค่ะกลับ ก็แล้วแต่นะคะคนเขาจะเข้ามาเข้ามานะคะ ก็แล้วแต่เดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนมันไม่โหนกลายศูนย์คนค่ะ แต่ว่า นะคะ เออแล้วแต่นะคะคนจะเข้ามาแบบอ๋อโอเคเดี๋ยวคลิปนี้จบกันเพียงแค่นี้ก่อนแบบ หันหันไปละ โอ๊ยโอ๊ยแต่ขยับไปไหนไม่ได้ ไดมอนด์นะคะก็มีให้อ่านนะคะ เข้ากันมาเยอะๆนะจ๊ะในเสกสินคือบอกขอบอกเลยว่า อือหือ อือหือ คนเยอะมาก เยอะที่สุดที่สุด เสกสินอาอะไรที่แบบเข้ามาแล้วเยอะที่สุดนะคะ แล้ว skin เนี่ย คนใช้เยอะที่สุดเลยนะคะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยว ทิ้งอ่ะเดี๋ยวทิ้ง ไอ พี ไว้ข้างล่างนะคะ เฮ้ย เข้ามาเล่นกันเยอะเยอะเห็นเห็นนะคะ เดี๋ยวแขกนี่คือแขกรับเชิญของเรา คือน้องซอมบี้นะคะซอมซอมซอมอี อ้าวเราตีไม่ได้ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ แอบาย